สวัสดีครับ ผมนายบุญญฤทธิ์ มั่นใจจริง สาขา เอ็ม เอ็ม ที ครับ วันนี้จะมานำเสนออัตราการไหลของอากาศนะครับ ด้วยลูกเปตองนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำลูกเปตองกันนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูตั้งค่ากันนะครับ ตั้งค่าหาอากาศกันนะครับ เข้าไปที่อันที่สามครับ ของตั้งค่า แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ ต่อ flow flow system นะครับ โอเค รอโหลดแป๊บนึงนะครับ เอาแล้วเราก็ได้กันมาแล้วนะครับ แล้วเราก็มา setting กันนะครับ เข้าไปที่อันนี้นะครับที่เพิ่งมาแรกอันใหม่ อันท้ายสุด แล้วก็มาเข้ามาอัน แล้วก็ตั้งชื่อชิ้นงานนะครับ ลูกเปตอง แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอันที่สามนะครับ new แล้วก็ next นี่ก็ next นะครับ อันนี้เลือกมาเป็นอันที่สอง แล้วก็ next นะครับ อันนี้กดอันแรกบวกนะครับ แล้วก็อันที่สอง แล้วก็ next อุ๊ย อันที่สองนะครับ แล้วก็ติ๊กอันนี้นะครับ อันล่างสุด นี่ก็ปรับค่าเป็น หกสิบ นะครับ อันนี้ตั้งเป็น สามร้อย นะครับ ประมาณ สามร้อย เคลวิน อันนี้ปรับเป็นลบ แปดจุดแปดสิบสาม นะครับ จุดสาม บวกอันนี้เพิ่มเข้าไป เอ้ย ไม่ใช่ครับ ขออภัย บวกอันนี้ เพิ่มเข้าไป อันนี้เป็น หกสิบ นะครับ นี้ สามร้อย เท่าเดิม ก็กดไปเลยนะครับ นี่ครับ เราจะได้มาแล้วนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ เรามากำหนดค่าชิ้นงานให้ครบทุกด้านกันนะครับ อันนี้ด้านนี้นะครับ ปรับให้มันเล็กนะครับ อย่างนี้นะครับ ปรับให้มันเล็กเพื่อเราจะได้กะขนาดได้ง่ายนะครับ เราจะได้หาอากาศ ง่ายๆ ตั้งค่าง่ายๆนะครับ ตั้งให้ครบทุกด้านนะครับ หน้าหลัง ด้านหน้าด้านข้างนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ไปกดที่โค้ดนะครับ อันที่สาม แล้วเราก็ครอบชิ้นงานนะครับ ครอบชิ้นงานแล้วเราก็ไป ใส่ normal x y นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเรามาตั้งชื่อตรงนี้สองอันเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ เปลี่ยนชื่อแบบนี้นะครับ ตั้งเปลี่ยนชื่อเลยสองอัน แล้วก็ต่อมาแล้วก็มานี้คลิกขวานะครับ แล้วก็กดอันแรก แล้วก็ติ๊กถูกไปเลยนะครับ แล้วก็มานี้อันแรก แล้วก็คลิกขวาอันที่สองครับ เอาสี่เหลี่ยมหายไป ปึ๊บ พอสี่เหลี่ยมหายไปเรากดรันได้เลยนะครับ ตั้งอันนี้เป็นสี่นะครับ แล้วก็รัน ได้แบบนี้มานะครับ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ อีกสองอันไปเลย แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็จะได้ค่าออกมาเลยนะครับ ลบหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์สองแปดนิวตันนะครับ ค่าที่ได้ x นะครับ ค่า x y ก็สองลบสองจุดสองหกหนึ่งหนึ่งสามนิวตันนะครับ แล้วได้อันนี้เราเสร็จปุ๊บ ต่อมาเรามาเพิ่มตรงนี้นะครับ เพื่อหาแรงลมนะครับ คลิกไปที่อันนี้นะครับ รอแป๊บนึงครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นอ๋ออันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ร้อยสิบนะครับ ก็ติ๊กไปที่ชิ้นงาน ก็ติ๊กถูกครับ แล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับ อันนี้คือแรงลมสูงสุดนะครับ ต่อวินาที ร้อยสี่สิบนะครับ ต่อวินาที แรงลมกลางนะครับ หกสิบสองจุดสามเก้าศูนย์นะครับ ต่อวินาที แล้วเราก็ไปรันกันเลยนะปึ๊บ นี่นะครับ กด stop แล้วเราก็มาหาความดันนะครับ เลือกอันนี้อันที่สามนะครับปึ๊บคลิกขวา แล้วเราก็ตั้งไปที่ห้าสิบนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กชิ้นงาน แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ นี่ครับความดันเราจะได้แล้วนะครับ ความดันสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ จุดศูนย์ศูนย์ ความดันกลางนะครับ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองเจ็ดจุดห้าสามนะครับ ความดัน ความดันต่ำสุดนะครับ เก้าสองสี่หกเจ็ดจุดเก้าสองนะครับ นี่คือความดันนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ มากดสรุปกันนะครับ คลิกขวาอันนี้นะครับ แล้วก็กด All แล้วก็กด Show นี่ครับ ชิ้นงานของเรา x จะอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์บอกหมดเลยนะครับ y ลบสองจุดสองหกหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ